เดี๋ยววันนี้นะคะเมย์จะพามาดูนะคะ หลังจากที่ผู้เช่านะคะย้ายออกไปแล้วนะคะ ห้องนี้อยู่ที่คอนโดลุมพินีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเปิดห้องกันเลยนะคะ ก็หลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวนะคะ ที่นี่ก็ไม่มีสิ่งใดที่ชำรุดเลยนะคะ ปกติดีทุกอย่างเลย คอนโดลุมพินีแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ที่บางแวกค่ะ ก็เท่าที่ตรวจแล้วนะคะ วิศวะมาตรวจโครงสร้างอะไรเรียบร้อยเหมือนเดิมค่ะ ปลอดภัยปกติเลยเสาเสริมไม่มีแตกร้าวไม่มีอะไรเลยนะคะ ภายนอกและส่วนกลาง เดี๋ยวเราไปดูห้องภายในกันนะคะ แต่ว่าผู้เช่าเขาย้ายออกไปก่อนที่แผ่นดินจะไหวนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลย นี่ค่ะห้องนี้นะคะ เดี๋ยวเราเปิดห้องตันตันตันนะคะ เปิดไป เปิดไฟนะคะ เปิดไฟก่อน ค่ะ ห้องนี้นะคะก็ นี่สภาพห้อง อันนี้บอกไว้ก่อนนะคะว่าผู้เช่าย้ายไปออกก่อนแผ่นดินไหวนะคะ วันหนึ่ง เขาก็ไม่ได้รู้หรอกว่าจะมีแผ่นดินไหวนะคะ แต่เนื่องจากน้องเขาย้ายที่ทำงานค่ะ เขาก็เลยต้องย้ายนะคะ ห้องนี้น้องอยู่มานานมาก ประมาณสัก สามปีขึ้นไปแล้วค่ะ อยู่ต่อเนื่องเลยนะคะ อืม ห้องก็นี่ค่ะ สภาพห้อง โห น้องแบบอยู่แบบน่ารักมากเลย น้องทำงานธนาคารนะคะ แถวนี้นะคะจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นคนทำงานนะคะ ที่มาเช่าห้องอะค่ะ ของเราจะส่วนใหญ่จะรับเป็นคนทำงานซะมากกว่านะคะ นี่ห้อง ที่นี้ก็จะเป็นหนึ่งห้องนอนนะคะ หนึ่งห้องน้ำค่ะ พื้นที่ นี่ เดี๋ยวเราตรวจห้องสภาพห้องไปด้วยนะคะ หลังจากที่แผ่นดินไหวนะคะ ก็ห้องเราติดวอลเปเปอร์ ถ้าเกิดว่ามันมีรอยแตก ร้าวนะคะ วอลเปเปอร์มันก็จะเป็นรอยสะดุดนะคะ อันนี้เราดูแล้วมันก็ ไม่มี ไม่แตกนะคะ ก็วอลเปเปอร์พื้นผนังเรียบหมดเลยนะคะ ไม่มีรอยสะดุดหรือฉีกขาดใดๆเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็อย่างที่บอกอะค่ะ ภายนอกเขาก็เสาเสาอะไรเขาก็ไม่มีแตกร้าวเลยนะคะ ที่นี่คอนโดลุมพินีถือว่าแข็งแกร่งมากนะคะ เดี๋ยวเราขยับ นี่ให้ดูนะคะ ขยับโซฟา ดูหมดเลยนะคะ ดูทุกซอกทุกมุม ก็ถือว่าเป็นการตรวจห้องไปด้วยนะคะว่า มีผนังแตกร้าวหรือเปล่าหลังแผ่นดินไหวอะค่ะ ก็เนี่ยค่ะเรียบหมดเลยไม่มีนะคะ ตรงจุดนี้ผนัง ตรงหน้าห้องรับแขก ฝั่งนี้ด้วย เรียบหมดเลยนะคะ ดูช้าหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนกันก่อน น้องเขาอยู่ได้แบบดีมากเลยนะคะ รักษาความสะอาดให้ก็คือน้องเขารับห้องไปสภาพไหนอะค่ะ คือก่อนที่เราจะให้ผู้เช่าเข้า เราจะให้แม่บ้านมาคลีนทำความสะอาดให้นะคะ ทุกครั้งเลย ไม่ว่าจะเป็นการล้างแอร์คลีนทำความสะอาดห้องทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือน้องเขาก็รับห้องไปอย่างสะอาดเรียบร้อยนะคะ แล้วตอนที่ น้องส่งห้องนะคะ เขาก็ส่งตามสภาพที่เขารับมา จากเราเลยนะคะ ก็คือคืนห้องแบบเคลียร์คลีนให้เรียบร้อยสะอาดเรียบร้อยเหมือนเดิมเลยนะคะ วอลเปเปอร์เขาก็ไม่ชำรุดเลยนะคะ อยู่ แบบไม่ชำรุดเลย อืมเนี่ยค่ะ ก็ถือว่า รักษาความสะอาดได้ดีมากๆค่ะ ถือว่ารักษาความสะอาดได้ดีมากเลย ผ้าม่าน เดี๋ยวไปดูตู้เสื้อผ้ากันนะคะ เปิดตู้ก่อน นี่ภายในตู้เสื้อผ้านะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกอย่างเลย ลิ้นชกลิ้นชักน้องเขาเก็บให้เรียบร้อย ทำความสะอาดให้ เรียบร้อยเลยค่ะ ตู้เสื้อผ้า ผนังตรง ติดตู้เสื้อผ้าก็เรียบเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกร้าวใดๆทั้งสิ้นค่ะ อ่า เดี๋ยวไปดูตรงโซนห้องครัวกันนะคะ ตรงนี้ มีไหม นี่ค่ะ ห้องครัว ก็เรียบค่ะ ปกติหมดทุกอย่างเลย ไม่มีแตก ไม่มีร้าวเลยนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าว ค่ะ ซิงค์เซิงนะคะ เดี๋ยวเปิด ใต้ซิงค์นะ โอ้โห น้องเขาแบบอยู่ยังไงเนี่ย อยู่แบบไม่มี นี่ค่ะ อืม เรียบร้อยทุกอย่างเลยนะคะ ตู้ยงตู้เย็นนะคะ น้องเก็บ ให้เรียบร้อยเลย เช็ดถูให้สะอาด ทุกชั้น ทุกอนูเลยค่ะ <laughs> อันนี้ตู้เย็นสองประตูนะคะที่นี่ ค่ะ เป็นตู้เย็นระบบสองประตู เดี๋ยวดูผนังด้านนี้นะคะ เสา อ๋อ เสาก็ไม่มีรอยแตกเช่นกันค่ะ ตรงโต๊ะกินข้าวนะคะ ไม่มีรอยแตกร้าว คานตรงประตูหลังระเบียง ก็ เรียบเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยแตกร้าวเช่นกันนะคะ ดูหลังห้อง หลังห้อง มีไหม แตกร้าว ดูจากข้างบนก่อน อ๋อ ไม่มีค่ะ ไม่มีรอยแตกร้าวใดๆเลยนะคะ ผนังปกติดีทุกอย่างเลยค่ะ เออ โครงการนี้ใช้ได้เลยนะ คอนโดลุมพินี วิว ราชพฤกษ์บางแวกนะคะ ว่าโครงการเขาดีนะ นี่หลังจากเกิดแผ่นดินไหวนะคะ ก็ ดูได้เลยว่าโครงการไหนเนี่ย คงทนถาวร <laughs> ดูได้จากนี้ค่ะ จากภัยธรรมชาติเนี่ยค่ะ คือไม่ต้องตื่นตระหนกกันเลยนะคะ เพราะว่าแผ่นดินไหวเนี่ย บ้านเรามันไม่ได้จะเกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ นานๆ โหแบบกี่ปีเนี่ย เกิดมาก็เพิ่งจะเจอนี่แหละครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปตื่นตระหนกตกใจนะคะ ของเรา เนี่ยก็จะได้รู้ว่าเออโครงการที่ไหนนะคะ โครงสร้างเขาแข็งแรงจริงไม่จริงยังไง ก็ดูตอนนี้ละค่ะ ภัยธรรมชาติเนี่ยละค่ะ <laughs> เห็นไหม ไม่มีรอยชำรุดเลยนะคะ พื้นเพินเนี่ย นี่ในห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำโครงสร้างในห้องน้ำยังดีอยู่หมดเลยนะคะ โครงสร้างในห้องน้ำค่ะ ไม่มี รอยแตกแยกใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถือว่าโอเค ฝ้าผนังเพดานทุกส่วนทุกจุด ยังอยู่ดีมีครบหมดเลย สภาพดีหมดเลยนะคะ ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ คอนโดที่นี่นะคะ คอนโดลุมพินีวิวราชพฤกษ์บางแวกนะคะ ก็อยู่ใกล้ เอ็ม อาร์ ที ด้วยนะคะ เอ็ม อาร์ ที ไม่ว่าจะเป็นสถานี เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินนะคะ ซอยเพชรเกษม สี่สิบแปด แล้วก็ ถัดไปอีกสถานีหนึ่งก็จะเป็นสถานี บี ที เอส บางหว้าแล้วนะคะ ก็ใกล้มหาวิทยาลัยด้วยนะคะ มหาวิทยาลัยมสยามนะคะ แล้วก็เป็น เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินที่ไปเชื่อมต่อ อีกแค่สถานีเดียวก็คือ บี ที เอส บางหว้า เป็นสถานีใหญ่ที่เป็นสถานีจุดเชื่อมต่อเข้าเมืองนั่นเองนะคะ เป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวเชื่อมต่อไปสายสีเอ่อ บี ที เอส สายสีน้ำเงินเชื่อมต่อไปสายสีเขียวนะคะ ก็เนี่ยค่ะเดินทางเข้าเมืองสะดวกสบาย แล้วก็ที่นี่ของกินก็มากมายเลย ใกล้ห้างสรรพสินค้าซีคอนเดอะมอลล์บางแคนะคะซีคอนบางแคห้างใหญ่ๆนะคะ ในย่านเพชรเกษม เส้นนี้นะคะก็ เราก็เหมาะการลงทุนปล่อยเช่ามากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีทั้งนักศึกษาแล้วก็คนทำงานนะคะ อยู่ใกล้แหล่งงานแหล่งชุมชนต่าง